ชุบมันชุบมันชุบ
อย่าลืมพวกกู
ของอร่อยของอร่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอีกตีมาอีกตีระวังระวัง ระวังครับระวังเฮ้ย
อะไรอะไร เอาเพื่อนล่วง
เอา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 โดนแก๊สไปดิเป็นไง
นี่ไงของอร่อย
เอาเพื่อนมึงล่วงได้ไงเนี่ยเพื่อน
เก็บยัง
ครับ
ยังครับ
มาแล้วมาแล้ว
โดนโดน
ของอร่อยปักหัวไปดิ ปักโดนแก๊สปัก
สอง
นี่ไงละ อร่อยหออร่อยหอ
ตายตาย
ของอร่อยลวกไปดิ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังระวัง
ภูเขาไฟปาตี
ระวังระวัง
แม่งหนีเป็นหมาเลยวะ
ระวัง ไม่มีสองตีระวังนะ
โอ้ยโดนไล่ยิงโดนไล่ยิง หนีก่อนหนีก่อน
ถอย
<laughs> ไอ้เหี้ยโดดกว่าเกมนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตาย
มึงล็อกสองตีตายสองรอบแล้วนะเพื่อน
สองตีสองตี ดักประตูไว้ก่อนดักประตูไว้ก่อน ห้าสิบวิยังทันอยู่ <laughs> ศพข้างในนี่กี่กล่องกันเนี่ยแปดนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้ว เอ้ยออกมาแล้ว
แล้วออกแล้ว ปล่อยปล่อย เก็บของเพื่อนได้นะ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้โอ้โหเยอะเยอะว่ะ เอ้า
กลับกลับเข้าที่เดิมกลับเข้าที่เดิม
เอ้า เอ้า มาแล้วมาแล้วข้างในข้างใน นี่ของอร่อย
โดนแก๊สยิงจนก่อแดงอ่ะคิดเอาไอ้เหี้ย
อุ้ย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 
ถอยถอยเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้เอ้ย sorry sorry bro sorry bro กูขอโทษมึงแล้วนะกูเก็บไม่ได้จริงหลายตีเกิน
Sorry bro
มาเหรอมาเหรอ เผาไฟ อุ้ยอุ้ยสไนเล็งสไนเล็งสไนเล็ง อุ้ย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 
ว่าตกใจเลยเมื่อกี้
วางแก๊สดักไว้วางแก๊สดักไว้ นี่ไงลูกกิ้งไปเด้ลูกกิ้งไปเด้
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมันขึ้นไปมาด้วย
ดุว่ะไอ้เหี้ยเกมนี้โคตรมันเลย ไอ้เหี้ยมันชิบหายเลย
เฮ้ยวงวงวง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอัดยาไว้อัดยาไว้วงไม่เจ็บวงไม่เจ็บ อัดยาเยอะอัดยาเยอะ ออกไปตายแน่ ออกไปตายแน่อัดยาเยอะ
จริงจริงจริงเชื่อผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้นี่ในกล่องเยอะกล่องเยอะเก็บยามาเยอะอัดยาก่อนอัดยาก่อน
มีมีไอ้นี่ไหม
sorry bro sorry sorry
มีมีมีคิวปะ
อีคิวไม่มีไม่มีหาก่อนหาก่อนศพนอกมีนะ เออเก็บยาไว้เยอะ <laughs> ไอสัตว์อ่า
หกอ่ะ
บาดยิบเป็กเลย วิ่งโคตรล็อกเลยเมื่อกี้
ผมมียาใหญ่หมดแล้วพี่
โอ้ยนี่จะเปลี่ยนก่อแดงละ
フェニックスキット
มี Phoenix สามป่อง มี med kit ห้าอัน
เฮ้ยนี่ไงฮิจิวฮิจิว
มีคนมามีคนมามีคนมา คนมา
โอเคโอเคอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ ไปไหน
คอมโบกับแก๊สกู
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
มันเก็บมันน่าจะมาเก็บเพื่อนนะผมว่า
สัตว์เอ้ยรอด
รอดรอดรอดไปเราซื้อของต่อดีกว่าป่ะพี่
ไปทำให้เพื่อนผิดหวังมันจะไปชุบมันจะไปชุบที่ชุบเรือไหนมาข้างในวง ไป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 
แป๊บพี่
ไปทำให้เพื่อนผิดหวังลุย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 
ต้องทำต้องทำต้องทำ
เพื่อนสาดูเราอยู่
เอ้ยจริงปะเนี่ยเอ้ย
จริงเดี๋ยวมันยังไม่ออกเลยเนี่ย
ยอดสุดยอด
จะทำให้เพื่อนผิดหวัง
เราจะไม่